สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ ครูปูจุฑามาศศรีหรันนะคะ ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะคะ ให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพคนเหมือนนะคะ แล้วก็แฟชั่นดีไซน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการวาดชุดไทยดุสิตกันนะคะ ระบายด้วยสีไม้ด้วยนะคะ วันนี้ที่ครูปูแนะนำวิธีเลือกซื้อนะคะ เลือกซื้ออะไร <laughs> คือเลือกซื้อปากกาไปแล้วนะคะ ก็คือให้ใช้ 0.1 สำหรับการวาดหน้าตาหุ่นนะคะ แล้วก็ 0.3 นะคะสำหรับวาดเสื้อผ้านะคะ เอาละค่ะ วันนี้เรามาวาดชุดไทยดุสิตกันนะคะ ครูจะร่างภาพด้วยดินสอ HB ก่อนนะคะ เวลาเราวาดหุ่นแฟชั่นใส่เสื้อผ้าเนี่ย เราจะต้องดูนะคะลักษณะการโพสท่าให้เข้ากับเสื้อผ้าด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดไทยนะคะ ชุดไทยใช่ไหมคะ ก็จะเรียบร้อยหน่อยนะคะ action หุ่นก็จะเป็นขาชิดนะคะ ขาคือลักษณะขานะคะ ครูก็จะร่างใบหน้าหุ่นนะคะ แล้วก็ลากคอมานะคะ ช่วงไหปลาร้านะคะ เราจะวิธีการแบ่งสัดส่วนหุ่นนะคะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ลองย้อนไปดูคลิปแรกๆนะคะ ที่ครูปูได้แนะนำวิธีการวาดไปแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็มาแบ่งสัดส่วนหุ่นกันนะคะ ให้เราเลือก action หุ่นที่ดูแบบว่าใส่ชุดแล้วก็สามารถยืนได้แบบสวยงามสง่านะคะ เราก็จะต้องเลือก action ด้วยนะคะ อันนี้ครูจะร่างให้ดูกันนะคะ ใช้ action นี้นะคะ ครึ่งลงมานะคะ มองเห็นกันหรือเปล่าคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นขา ช่วงสะโพกนะคะ อันนี้เราก็จะได้ลักษณะหุ่นนะคะ การวาดเสื้อผ้านะคะ ชุดไทยดุสิตนะคะ วิธีวาดนะคะ ก็จะเป็นคอยูกว้างนะคะ คอยูเหมือนรูปตัวยูนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าคอสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมมนนะคะ ลักษณะคอของชุดไทยดุสิตนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มีเข็มขัดนะคะ คาดเข็มขัดนะคะ แล้วก็เราก็วาดหัวเข็มขัดไว้นะคะ เป็นรูปคล้ายดอกไม้นะคะ หัวเข็มขัดนะคะ อันนี้ก็เป็นก้านนะคะ เป็นก้านทองนะคะ ใส่คัดเกล็ดทรงด้วยนะคะ เราจะตกแต่งอะไรก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เราจะตกแต่งปักมุกปักอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราก็จะเป็นจีบหน้านางนะคะ จีบหน้านาง ลากลงมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ แล้วเราก็ลากแขนมานะคะ เท้าสะเอวข้างหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ครูปูร่างภาพไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าขาสั้นหรือว่าดูยังไงเราปรับแต่งได้นะคะ ช่วงขานะคะ ถ้าสมมติว่าสั้นเกินไปนะคะ ปรับแต่งใหม่นะคะ อันนี้ก็คือช่วงผ้าถุงลงมานะคะ เอาละค่ะ เรามาวาดใบหน้ากันนะคะ ด้วย 0.1 นะคะ ครูปูจะไม่ร่างนะคะ ครูปูจะวาดไปเลยนะคะ ด้วย ปากกาเคมี 0.1 นะคะ เว้น ตาไว้นิดนึงนะคะ เน้นแล้วก็ วาดชั้นตานะคะ วาดคิ้ว วาดปากนะคะ ใส่รูปหน้าให้ชัดนะคะ แล้วก็ใส่ จมูกนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแล้วนะคะ ต่อไปเรามาวาดเสื้อผ้านะคะ เน้นเสื้อผ้านะคะ ถ้าเราร่างภาพไว้แล้วก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถ ใช้ เส้นใหม่จากการลงปากกาได้นะคะ อันนี้ครูจะวาดคอนะคะ เป็นตัว U นะคะ ตัว U คัดเกล็ดทรงนะคะ วาดหัวเข็มขัดนะคะ ใส่ลายผ้าก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะเราจะใส่ช่วงเข็มขัดนะคะ นะคะเราก็จะได้ ช่วงแขนนะคะ อันนี้จีบหน้านางนะคะ ลงมา เป็นลักษณะการยืนแบบไขว้ขามาอย่างนี้นะคะ ต่อไปเรามาใส่ลายผ้ากันนะคะ ลักษณะลายผ้านะคะ ก็จะใส่ จีบหน้านางนะคะ ลายผ้านะคะ เชิงผ้าถุงนะคะ ช่วงรอบคอนะคะ เราก็จะตกแต่งนะคะ ประดับด้วยลูกปัดนะคะ อาจจะเป็นลักษณะการตกแต่งนะคะ ปักลูกปัด นะคะ ช่วงนี้นะคะ ลายผ้าถุงอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้ชุดแล้วนะคะ เราก็มาใส่ผมกันนะคะ ผมนะคะก็ร่างภาพไป ร่างผมไปนะคะ อาจจะเป็นกล้าวมวยนะคะ เป็นก้นหอย เดี๋ยวต่างหูใส่ให้ ห้อยลงมาหน่อยเนาะ จะได้ดู นี่นะคะ แล้วก็มาเน้นนะคะ ว่าทรงผมนะคะ อาจจะใช้ 0.1 นะคะ ร่างทรงผมนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาลบ รอยยางลบออกไปนะคะ เราก็มาระบายสีกันนะคะ ชุดไทยดุสิตนะคะ นี่นะคะครูปูจะใช้สีม่วงนะคะ ม่วงทองนะคะ เป็นสีม่วงทอง แต่เรามาระบายสีหน้าก่อนแล้วกันนะคะ ระบายสีเนื้อของใบหน้าก่อนนะคะ ใช้สีเนื้อนะคะ ระบายนะคะ กระดาษ A4 ก็ระบายสีไม้ได้เนียนดีนะคะ กระดาษ A4 เนี่ย เพราะตอนเรียนดีไซน์ครูปูก็ใช้กระดาษ A4 นะคะ แต่อันนี้ครูปูใช้ F4 นะคะ F4 ก็จะยาวนะคะ ไซส์จะยาวขึ้นนะคะ ต่อไปเราเน้นช่วงลูกตานะคะ ทาปากสีม่วงนะคะ ใช้ 0.1 นะคะ ระบายขนตาล่างหน่อยนะคะ ตาจะได้ดูหวานขึ้นมานะคะ เราก็ระบายด้วยสีม่วงเลยนะคะ ระบายด้วยสีม่วงนะคะ เน้นช่วงทรงนะคะ ใต้ทรงนะคะ เพื่อผลักน้ำหนักนะคะ ตรงนี้นะคะ เน้นให้เข้มนะคะ ข้างใต้นะคะ เข็มขัดก็จะใช้ 0.1 นะคะ จะเป็น ลักษณะ เส้น เป็นเข็มขัดทองนะคะ เราก็ระบาย เข็มขัดทองเลยนะคะ ส่วนที่เป็น ทองนะคะ เราก็ระบายตรงนี้นะคะ ต่อไปเราก็ระบาย เราต้องการให้จีบหน้านางเด่นขึ้นนะคะ เราก็ระบายขึ้นมา ผลักน้ำหนักด้านข้างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวครูปู จะใส่ ผ้าสีเหลืองตรงนี้ก่อนนะคะ ระบายลายเป็นสีทองนะคะ พยายามระบายให้เรียบเป็น เนื้อเดียวกันนะคะ ก็ต้องระบายไปในทิศทางเดียวกันนะคะ วิธีระบายนะคะ ก็ระบายแบบนี้นะคะ เราต้องการไม่ให้ดูแบนใช่ไหมคะ เราเน้นด้านข้างเข้ามานะคะ นี่ค่ะ เราก็เน้นด้านข้างให้เข้มนะคะ อันนี้เราก็ระบาย เป็น ลายนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ระบายแบบง่ายๆ ต่อไปก็เป็นตรงนี้สีทองด้วยนะคะ สีทอง เราอาจจะใส่สีม่วงลงไปตรงนี้ก็ได้นะคะ ตกแต่งลายผ้านะคะ ตรงนี้ก็เน้นหน่อยนะคะ อุ๊ย ขออภัย <laughs> กดหนักสีหักกระเด็นเลยนะคะ ขออภัยค่ะ อันนี้นะคะเราอาจจะใส่ลายผ้าเข้าไปนะคะ เป็นผ้าถุงนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าพื้นนะคะ เน้นด้านข้างขึ้นมาหน่อยนะคะ ใส่รองเท้าสีม่วงให้เขาเรียบร้อยนะคะ ใส่รองเท้าให้เขาด้วยนะคะ เน้นสันจมูกขึ้นมาหน่อยตรงนี้ ต่อไปเราก็ใส่ผมให้เขานะคะ ใส่ผม ระบายใบหู ต่างหู ต่างหูนะคะ ต่างหูให้เขานะคะ ดูสวยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอจะฝึกวาดกันได้ไหมคะ ชุดไทยดุสิตนะคะ ชุดไทยดุสิตนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ เสื้อไม่มีแขนนะคะ เสื้อไม่มีแขนนะคะ ก็วันนี้ครูก็วาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ ระบายสีนะคะ ระบายสีเนื้อนะคะ แล้วก็ใส่ทรงผมนะคะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราก็จะได้ชุดไทยดุสิตแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ที่ใครที่อยากจะลองฝึกวาดชุดไทยแบบง่ายๆดูนะคะ ก็สามารถฝึกวาดกันได้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สามารถฝึกวาดกันได้นะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe นะคะ รวมทั้งผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ